ตายบอกแล้วว่าตาย ตัวแค่ไหนก็ตาย ที อาร์ สักอย่าง สีเหลืองเฟื่องฟูครับ ที อาร์ สามจุดห้า กับผมเอกเทียหลัวเยี่ยมครับผมฝากเลยครับแต้มที่สองป๊อกล้วนๆของน้อยๆ มาคลองเล็ก ก็เจอแต่ปลาเล็ก แต่เล็กแค่ไหนก็ตายครับ เจ้า ที อาร์ สักอย่าง เยี่ยมครับ ที อาร์ สามจุดห้า ครับผมเอกเทียหลัว ดู ตายหาเรียบ ตัวแค่ไหนก็ตาย ที อาร์ สักอย่าง โอ้โห พากูมาเก็บปลาเค็มได้แท้วันนี้ เยี่ยมเลย ที อาร์ โอ้โหระยะประชิด โอ้โห ตาย กัดยังไงก็ตาย ขอแค่กัด ที อาร์ สักอย่าง เหลืองเฟื่องฟูครับ ที อาร์ สามจุดห้า ผมเอกเทียหลัว ฝากด้วยครับผม ลุยกันต่อ ปลาเค็มล้วนๆวันนี้ เพียบ กัดเผลอ กัดเผลอเหรอกัดเผลออย่าเผลอกัด กัดเผลออย่าเผลอกัดอืมอย่า อืม กัดเผลออย่าเผลอกัดอืมตึกเลย อืมไว้ใจได้อยู่เจ้า ที อาร์ สามจุดห้า อีเขียวเหนียวสาบ ที อาร์ โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้า ที อาร์ สามจุดห้า นะครับผม ขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า ถึง เจ็ด กรัมนะครับกับผมเอกเทียรัวกับหมายคลองลอกครับข้างทางหมายเขียวๆยังเอาลุยต่อครับ ที อาร์ ฝากด้วยครับ เยี่ยม ที อาร์ มีการแล้วมีการแล้ว มีการแล้วครับ อย่านะอย่านะ ว่ามันตามนะเมื่อกี้เนี่ย มันลกอยู่จะขึ้นมากัดอีกทีนึง มาที่นี่กัดเย็นน่ะ ทีอาร์ สามจุดห้า เห็นไหม เชียร์ตัวเก่าตัวเก่ง เขียวเหนียวสับ อืม โอเคครับผม ที อาร์ สามจุดห้าครับ เขียวเหนียวสับ กับผมเอกเชียร์รัวฝากเลยครับผมขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก หกจุดห้า ถึง เจ็ด กรัม ตัวเบ็ดหนึ่งโอเยี่ยมครับ อืมแล้วก็เอาปะ นะทีอาร์ เค็ม ปลาเค็ม ปลาเค็มก็ปลาเค็ม นี่ปลากัดมาได้เลยครับ ที อาร์ สามจุดห้า เหลืองเฟื่องฟูครับนี่ เยี่ยมครับ ไม่เหลือครับถ้ามีตัว